มาดูเรื่องที่ถกเถียงในโลกโซเชียลกันหน่อยคุณผู้ชมคะเพราะว่ามันมีคลิปที่คนขับรถแบบว่าผ่านแอปเนี่ย
อืม
รับผู้โดยสารมาแล้วก็ถกเถียงกันเถียงกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันด้วยนะคะหลายคนก็คิดเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แค่ที่เราเห็นแน่ๆมันอาจจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าจากในคลิปที่เห็นเพียงแค่ว่าขอยืมสายชาร์จมาชาร์จโทรศัพท์หน่อยแค่นี้ถึงขั้นทะเลาะกันเลยเหรอเอาคุณผู้ชมมาดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
ครับ
หนูทำอะไรคะ หนูแค่ขอสายชาร์จไทซีว่าถามว่าพี่มีไหม
พี่ไล่แล้วน้องยังจะอยู่อีกเหรอคะ
โอ้พี่พูดอย่างนี้เลยเหรอขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะพี่
มึงจะให้กูเรียก191ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาใช่ไหม
หนูผิดอะไรคะ
อันนี้ทุกคนดูเลยนะคะ
ไม่ต้องดูค่ะ
ทุกคนดูเลยนะคะว่า
ไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูค่ะ
หน้าตาแบบ
ไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูค่ะ
โอ้ยคุณ
โอ
ตุ้บตับเลยนะ
คือแหมพอคลิปมันมาแค่นี้เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่ว่าที่เราได้ยินแค่ยืมสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเองนะ
ค่ะ ใช่ก็เหมือนในคลิปก็ตัดมาแค่นี้ขอยืมสายชาร์จโทรศัพท์มือถือภายในรถนี่แหละจากนั้นมีการโต้เถียงกันระหว่างผู้โดยสารกับคนขับรถโดยสารคันนี้ละค่ะคือเรื่องของเรื่องในคลิประบุไว้แบบนี้ค่ะว่าผู้โดยสารต้องการขอชาร์จแบตโทรศัพท์ภายในรถเผื่อไว้ตอนสแกนจ่ายเงินทว่าคนขับรถกลับปฏิเสธก่อนจะเกิดการโต้เถียงกันไปมาซึ่งในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงคนขับรถพยายามที่จะไล่ผู้โดยสารลงจากรถ
อืม อืม
บอกไม่ต้องการให้บริการแล้วและก็มีคำพูดเชิงดูถูกเหยียดหยามด้วยนะคะพร้อมกับทำท่าโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็ถ่ายคลิปผู้โดยสารก็ทำให้ทั้งคู่เริ่มที่จะลงไม้ลงมือกันรุนแรงมากขึ้นตามในคลิปนั่นแหละค่ะฝั่งผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเกิดการแบบว่ามีร่องรอยขูดแบบข่วนที่บริเวณใบหน้าอีกทั้งเธอก็ลืมกระเป๋าเงินไว้ในรถของคนขับด้วยซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะก็กังวลใจละค่ะ
ครับ ล่าสุดครับทีมข่าวของช่อง 7 HD ของเราครับน้องจุ้ยปฏิภาณครับติดต่อไปยังสาวผู้โดยสารในคลิปเขาก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เลยเธอเก็บหลักฐานการใช้บริการรถคันนี้ในแอปพลิเคชันเอาไว้หมดแล้วตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือกระเป๋าเงินที่ทำตกเอาไว้ในรถครับซึ่งมันจะมีเงินไต้หวันแลกเอาไว้จำนวนหนึ่งยังไม่สามารถติดต่อสาวคนขับได้คือในแอปมันจะมีข้อมูลคนขับมีเบอร์ติดต่ออยู่แล้วเธอบอกเธอพยายามติดต่อไปแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้เดี๋ยวช่วงเที่ยงวันนี้ครับจะไปที่โรงพักสุทธิสารไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ นี่เป็นรอยข่วนที่ใบหน้านะคะคุณผู้ชมเนี่ยคือทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลชาวเน็ตหลายคนเสียงแตกหลากหลายมุมมองนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตบอกเหตุการณ์ว่าน่าจะพอๆกันทั้งคู่แหละหรือมีอะไรมากกว่านี้ก่อนหน้านี้ไหมเพราะว่าผู้โดยสารอ้างว่าขอให้คนขับช่วยยกกระเป๋าน้ำหนักประมาณ20กิโลกรัมแต่กลับถูกปฏิเสธและบางคนก็บอกว่าผู้โดยสารขอยืมสิ่งของอีกอาจทำให้คนขับอึดอัดใจได้บางคนก็บอกว่าแบตโทรศัพท์จะหมดแต่ถ่ายคลิปไม่หยุด คนขับจะถ่ายกลับบ้างก็กลับปะทะกัน
อืม
และบางคนก็บอกว่าเนี่ยบริการของคนขับที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมถ้าไม่อยากให้ยืมสายโทรศัพท์ก็แค่บอกว่าไม่มีก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องมาโต้เถียงกันแบบนี้เลยก็หลากหลายความคิดเห็นนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรกันจนแบบว่ารู้สึกไม่พอใจกันนะคะ
ครับ อืม นั่นน่ะสิมันต้องมีต้นสายปลายเหตุมากกว่านี้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ